สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์กราฟราคา Bitcoin และเหรียญคริปโตเคอเรนซีครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของกราฟ Bitcoin แล้วก็พูดถึงเรื่องเทรนด์ของ Bitcoin ที่อาจจะมีการเปลี่ยนในเร็วๆนี้นะครับ แต่ว่าก่อนเราจะไปพูดถึงเรื่องนั้นเนี่ย เราจะมาดูกราฟ Bitcoin ใน 4 hour ก่อน ซึ่งในกราฟ 4 hour เนี่ย ราคา Bitcoin ฟอร์มเป็น descending triangle อยู่ใน range market ที่เส้นแนวต้าน 41,000 เหรียญ ส่วนเส้นแนวรับที่ 31,100 เหรียญ แต่ว่านะครับ ราคาเนี่ยมีการเบลจากเส้น trend line ของ descending triangle ซึ่งคุณจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ราคาเนี่ยมีการพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงใช่ไหมครับ แต่ว่าเรากำลังเจอกับเส้นแนวต้านอยู่ 2 แนวครับ แนวแรกเนี่ยคือเส้นแนวต้านตรงนี้ที่ 34,400 เหรียญครับ ซึ่งเส้นแนวต้านตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นที่ค่อนข้างสำคัญครับ เพราะว่าคุณเห็นได้ว่า ในอดีตนะครับ ที่ราคาบิตคอยน์เนี่ยอยู่เหนือแนวตรงนี้ แนวนี้ทำหน้าที่เป็นแนวรับที่แข็งแรง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาบิตคอยน์เนี่ยอยู่ข้างใต้แนวนี้ครับ แนวนี้จะทำหน้าที่เป็นแนวต้านที่แข็งแรงเช่นกันครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับคุณจะเห็นว่าบิตคอยน์ครับพบกับความยากลำบากในการเบรกจากเลเวลนี้นะครับ พร้อมกับอีกเส้นแนวต้านหนึ่งก็คือเส้น EMA 200 ครับ คุณเห็นว่าเส้นสีฟ้าตรงนี้คือเส้น EMA 200 ในกราฟ 4 hour ซึ่งมันเป็นเส้นที่สำคัญมากครับ เนื่องจาก EMA 200 เนี่ยเอาไว้วัดเทรนใน long term นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเทรนในระยะยาวเนี่ยมันเป็น downtrend ครับ ราคาเนี่ยจะอยู่ข้างใต้เส้น EMA 200 แล้วราคาอาจจะมีการ pull back มา retest ที่เส้น EMA 200 จากนั้นก็ถูกเด้งกลับลงไปตามเทรนของมันครับ อย่างเช่นที่คุณเห็นในตรงนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เรากำลังเจออยู่ในตอนนี้ ซึ่งพวกเส้นที่สำคัญพวกนี้ครับ ผมมักจะมองมันเป็น area หรือว่าเป็นพื้นที่นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เบรกขึ้นมาเยอะเท่าไหร่ มันก็ยังถือว่าเรายังอยู่ใน area ของเส้นนั้นที่อาจจะมีแรงขายเข้ามาได้ อย่างเช่นตรงนี้ครับ คุณเห็นว่า ถ้าคุณมองแค่ว่าเส้นมันเป็นเส้นเดี่ยวๆนะครับ คุณเห็นว่าแท่งนี้มีการ break out คุณอาจจะซื้อที่แท่งนี้ใช่ไหมครับ แต่สุดท้ายครับราคาครับมีการเด้งกลับลงนะครับ เป็นเพราะว่าต่อให้เรามีการ break ขึ้นมาเนี่ย แต่ว่าเราไม่ได้ break จากเส้นนี้ไปไกลนะครับ เราก็ยังอยู่ใน area ที่อาจจะมีแรงขายจากเส้นนี้เข้ามาทำให้ราคาอาจจะมีการดิ่งลงได้ ซึ่งคุณเห็นว่าตั้งแต่ 12 เมษายนนะครับ ปีนี้นะครับ ราคาบิตคอยน์เนี่ยก็ถูกเส้นแนวต้านตรงนี้ครับ ต้านมาตลอด ดังนั้นครับ ถ้าเกิดว่าเราจะมีการ break out จากเส้นนี้เนี่ย พร้อมกับเส้นแนวต้านตรงนี้ครับ ก็จะเป็นอะไรที่มีนัยสำคัญค่อนข้างมากในกราฟบิตคอยน์ผมบอกได้ว่าเทรนในระยะยาวในกราฟ 4 hour เนี่ยอาจจะเปลี่ยนจาก long term down trend เป็น long term up trend ครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากเห็นนะครับ ก็คือ เรามีการเบรกจากเลเวลนี้อย่าง clean นะครับ จากนั้นเนี่ยอาจจะมีการตกลงกลับลงมาเพื่อ retest ครับ เพื่อแสดงให้เห็นว่าจากเส้นนี้ที่เคยทำหน้าที่เป็นแนวต้านเนี่ย ทำที่เป็นแนวรับครับ แล้ว support ราคาให้ราคาสามารถพุ่งสูงขึ้นไปได้ ซึ่งก็เป็นกรณีเดียวกันกับเส้นแนวต้านที่ 34,000 เหรียญตรงนี้ แต่เนื่องจากว่านะครับ ราคาเนี่ยมีการพุ่งขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ เข้าใส่แนวต้านโดยที่เราแทบจะไม่ได้มีการ pull back เลย ตั้งแต่วันก่อนนะครับ ที่เรามีการ fake out ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็น การพุ่งอย่างรุนแรงนะครับ เข้าใส่แนวต้านเนี่ย มันมีความเป็นได้สูงว่าเทรนจะมีการ reverse นะครับ หรือว่าอย่างน้อยก็จะมีการ pull back เนื่องจากว่า เวลาเทรนนะครับมันเกิดขึ้นเนี่ยเทรนนะครับ มันจะต้องมีช่วงที่มันมีการพัก แต่ว่าถ้าเทรนนะครับพุ่งอย่างรุนแรง เข้าใส่เส้นแนวต้านเนี่ย การพักตรงนั้นครับบ่งบอกได้ว่า มันหมายความว่าจะมีแรงขายเข้ามานะครับ แต่ถ้ามันไป combine กับแนวต้านพอดีเนี่ยหมายความว่าแรงขายที่เข้ามาอาจจะรุนแรงเป็นพิเศษทำให้เทรนอาจจะมีการ reverse ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเทรนนะครับมันแข็งแรงจริงเนี่ย เราก็อาจจะมีแค่การ pullback เล็กๆนะครับ หรือว่าการมีการออกข้างตรงนี้ ซึ่งถ้ามีการออกข้างหรือการ pullback form เป็นคล้ายๆกับ bull flag นะครับ หรือว่าพวก pattern อย่าง ascending triangle ตรงนี้เนี่ย ผมมองว่าครับก็มีความเป็นไปได้สูงครับที่ราคาจะมีการเบรกจากเส้นนี้ แต่ถ้าเรา มีการเบรกไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ได้มีการออกข้างหรือว่าการสะสมโมเมนตัมก่อน ผมมองว่ามีความเป็นไปได้สูงครับที่สุดท้ายราคาครับที่เบรกออกไปเนี่ยอาจจะฟอร์มเป็นพวก bearish divergence ครับ แล้วราคานะครับมีการ fake out ออกมาได้ เพราะว่าเทรนมันต้องมีการพักบ้างครับ เพื่อสะสมโมเมนตัมที่จะขึ้นต่อ ให้เป็นเทรนที่แข็งแรงครับ ดังนั้นสิ่งที่ผม expect นะครับ ตอนนี้ก็คือราคาอาจจะมีการ pull back ลงมา ถ้ามีการ pull back เนี่ย ผมมองว่าแนวรับที่สำคัญนะครับ ก็คือเส้น trend line ของ descending triangle ตรงนี้ครับ เนื่องจากว่าเส้น trend line ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนมาทำที่เป็นแนวต้านที่แข็งแรงใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อราคาอยู่เหนือเส้นนี้ เราอาจจะมีการตกกลับลงมาเพื่อ confirm ว่าเรามีการเบรกจากเส้นนี้จริงๆครับ แล้วเส้นนี้เปลี่ยนจากแนวต้านเป็นแนวรับ ซึ่ง การตกกลับลงมา retest เนี่ยก็เป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ แต่ผมนะครับมองว่าถ้าเทรนมันแข็งแรงจริงเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ตกลึกขนาดนั้นครับ ผมมองว่าเราอาจจะมีการ ออกข้างนะครับ ระหว่างเส้นแนวต้านเส้นนี้กับเส้น EMA 200 นะครับ ฟอร์มเป็นคล้ายๆกับ phase ตรงนี้นะครับ คุณเห็นว่าแท่งเนี่ย ถูกบีบอัดให้มีขนาดนะครับ เล็กลงเรื่อยๆ จนเมื่อมีการ break out ออกจากเส้นแนวต้านตรงนี้ เราจะมีการ break ที่รุนแรงใช่ไหมครับ ดังนั้นผมก็ expect pattern แบบเดียวกันนะครับ คือมีการออกข้างเล็กๆตรงนี้ แล้วสุดท้ายเรามีการเบรกที่รุนแรงขึ้นไปประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะมีการเบรกพวกเส้นแนวต้านที่ผมพูดมาเมื่อกี้ได้นะครับ ผมมองว่าเทรนด์ครับก็มีความเป็นได้สูงว่าเราจะขึ้นมาเพื่อ retest เส้นแนวต้านเส้นต่อไปที่ 36,600 เหรียญกับ 41,000 เหรียญครับ ต่อมานะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของ คุณเห็นว่า Bitcoin เนี่ยฟอร์มเป็น falling wedge ตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งเนี่ยเรามีการ break out จากเส้น trend line ของ falling wedge นั้น target ของการ break out ครับก็คือ top ของ wedge นะครับ หรือว่าราวๆ 36,600 เหรียญ ดังนั้นตรงนี้คือ target แรกครับ ซึ่งมันไป line up พอดีกับเส้นแนวต้านที่ 36,600 เหรียญตรงนี้เหมือนกันนะครับ มันคือเส้นนี้ครับ คุณเห็นว่าเรามี high ตรงนี้ แล้วก็ high ตรงนี้ครับ แล้วก็ high ตรงนี้ที่ราคามีการวิ่งกลับจากเส้นนี้ แต่ว่านะครับ เนื่องจากว่าเราเจอแนวต้านที่ผมพูดมาถึง 2 อย่างเมื่อกี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย คุณเห็นว่าเทรนด์ครับอาจจะฟอร์มเป็น bearish divergence ตรงนี้ ซึ่งในกราฟ RSI เนี่ย เรามี lower lower high นะครับ แต่ว่าในกราฟราคาเนี่ยเรามี higher high ดังนั้นครับจาก bullish divergence ตรงนี้เนี่ยมันบ่งบอกได้ว่า ราคานะครับอาจจะมีการ pull back หรือว่าการออกข้างครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นครับ เนื่องจากว่าเราพุ่งอย่างเร็วไปและแรงไปเข้าใส่แนวต้านที่แข็งแรงครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องการดู divergence เนี่ย bearish divergence ตรงนี้นะครับ มันไม่ได้clean ขนาดนั้นครับ เนื่องจากว่า bearish divergence ที่ผมอยากเห็นเนี่ยก็คือ ราคามีการพุ่งขึ้นใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยมีการ pull back ลงมาแล้วพุ่งขึ้นฟอร์มเป็น higher high แบบนี้นะครับ ส่วน RSI ก็มี lower high ใช่ไหมครับ แต่ว่าจากกราฟ Bitcoin ที่เห็นเนี่ยราคาครับมีการพุ่งขึ้น แต่ว่าเรามีการ pull back นิดเดียวนะครับ แล้วเราก็มีการพุ่งขึ้นต่อ ซึ่งการฟอร์มแบบนี้เนี่ย มันบ่งบอกได้ว่าเรามีการ pull back นิดเดียวนะครับ แรงขายเข้ามาแล้วนะครับทำให้ราคาเนี่ยมีการพุ่งขึ้นอีก ซึ่ง divergence นะครับ bearish divergence เนี่ย ส่วนปกติแล้วมันจะบ่งบอกถึงโมเมนตัมที่เริ่มลดลงในตลาด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีการ pull back นิดเดียวแล้วมีการพุ่งขึ้นเลยเนี่ยบ่งบอกได้ว่าเรามีแรงขายที่แข็งแรงใช่ไหมครับ ในตลาด เรามีแรงซื้อนะครับ โทษทีครับ ไม่ใช่แรงขาย มันหมายความว่าเรามีแรงซื้อที่แข็งแรงนะครับ ดังนั้นถ้าพูดถึงเรื่องไอ้ definition ของตัว bearish divergence เนี่ย มันอาจจะไม่ได้clean ขนาดที่ว่าอาจจะมีการ pull back นะครับของเทรนด์ต่อมานะครับ ก็เป็นเรื่องของ Bitcoin ในกราฟ weekly บ้างครับ เนื่องจากว่าในกราฟ weekly นะครับ เรามีการพุ่งกลับขึ้นมาบนเส้น EMA 50 ในกราฟ weekly นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้าง bullish ในกราฟราคา Bitcoin ถ้าเกิดว่าอีก 1 วันกับ 13 ชั่วโมงเนี่ย เราจะมีการปิดเหนือเส้นนี้ ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง bullish ครับผมบอกที่ว่าเรามีการ fake out ซึ่งการ fake out ลงไปด้านใต้เนี่ย มันจะเป็นสิ่งที่ผมบอกว่า ขนาดราคาเนี่ยมีการ break จาก support ลงไปยังมีคนที่เข้ามาซื้อนะครับบอกว่าตลาดนะครับมีความแข็งแรงค่อนข้างสูง ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะมีการ fake out เนี่ยพร้อมกับ V-shape recovery ตรงนี้ ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง bullish ใน short term สำหรับ Bitcoin นะครับบอกได้ว่า ในระยะสั้นๆ เราอาจจะมีการพุ่งขึ้นของราคา ต่อมานะครับเป็น pattern ในกราฟ daily ถ้าคุณลองมอง pattern ตรงนี้นะครับ คุณอาจจะมองได้ว่า pattern ตรงนี้เนี่ยเป็น double bottom ใช่ไหมครับ ที่เรามี neckline อยู่ ที่เลเวล 36,000 เหรียญ ในกราฟ daily นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะมีการ break out ออกจาก double bottom ตรงนี้นะครับ target เนี่ยถ้าวัดจาก double bottom คือเราจะวัดจาก จุดต่ำสุดมาถึง neckline นะครับแล้วมาต่อในจุด break out target ของการ break out ของ double bottom เนี่ยจะอยู่ที่ 43,373 เหรียญนะครับ ซึ่งคุณจะเห็นว่ามันมีการ break จากเส้น แนวต้านที่ 41,000 เหรียญมาแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ เลเวล 43,400 เหรียญเนี่ยมันไป line up พอดีกับเส้น trend line ตรงนี้ครับ ซึ่ง trend line ตรงนี้นะครับเป็นเส้นแนวต้านที่เป็นเส้น trend line ที่ผมมองว่ามันสำคัญที่สุดสำหรับกราฟบิตคอยน์นะครับ เนื่องจากว่า มันมี pattern หนึ่งครับที่เรียกว่า bump and run reversal ซึ่งนี่คือหน้าตาของ pattern ครับ คุณเห็นว่า bump and run reversal เนี่ยเรามี trend line ใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยอยู่ๆราคานะครับก็มีการดิ่งลงนะครับ แล้วฟอร์มเป็น trend line ใหม่ จากนั้นนะครับถึงจุดหนึ่งนะครับที่เป็น bottom ของมันเนี่ยเราการพุ่งกลับขึ้นมาเราเบรกเส้น trend line เดิมของราคานะครับ ซึ่งมันจะบ่งบอกว่าเทรนด์นะครับมีการ reverse ครับ เปลี่ยนจาก downtrend เนี่ยเป็น uptrend ดังนั้นถ้าราคา Bitcoin เนี่ยจะ complete bump and run reversal เนี่ยคือ ราคานะครับจะมีการเบรกขึ้นมาแล้วจะต้องมีการเบรกเส้น trend line เส้นนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามีการเบรกเนี่ยราคานะครับอาจจะพุ่งขึ้นครับใน ระยะสั้นๆครับ target นะครับก็คือพวกเส้นแนวต้านที่ผมอาจจะ mark ไว้ราวๆเส้นแนวต้านตรงนี้ครับที่ 48,900 เหรียญนะครับ หรือว่าราวๆ50,000 เหรียญนั่นแหละ ส่วนอีกเส้นแนวต้านหนึ่งนะครับ ก็คือเส้นแนวต้านที่แข็งแรงมากๆครับ ที่ 59,600 เหรียญ ซึ่งเรามีความเป็นได้สูงนะครับ ที่อาจจะขึ้นไป test พวกเส้นแนวต้านพวกนั้น ถ้าเกิดว่าเราจะมีการเบรกจากเส้น trend line เส้นนี้ครับ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นในกราฟบิตคอยน์นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ช่องของผมนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่ผมเห็นในกราฟบิตคอยน์ครับ ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมฝากกดกระดิ่ง เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ